เสียงเปิดของวิดีโอค่อยๆดังขึ้นพร้อมภาพแผนที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ค่อยๆซูมเข้ามายังบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา เสียงบรรยายเริ่มต้นขึ้นอย่างนุ่มลึก หลายคนอาจเคยได้ยินข่าวความตึงเครียดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา โดยเฉพาะบริเวณรอบ ปราสาทพระวิหาร ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ทั้งสองชาติต่างอ้างสิทธิ์มานานหลายทศวรรษ ความขัดแย้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงปัญหาเรื่องเส้นเขตแดน แต่ยังเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับอัตลักษณ์ ความทรงจำทางประวัติศาสตร์และความรู้สึกของผู้คนทั้งสองประเทศ แต่ท่ามกลางความซับซ้อนนั้นยังมีอีกหนึ่งตัวละครสำคัญที่เข้ามามีบทบาทอย่างมาก นั่นคือ อาเซียน หรือสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก่อนที่เราจะลงลึกในบทบาทของอาเซียน ลองย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ที่ทำให้ความตึงเครียดยกระดับขึ้น ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หลังจากปราสาทพระวิหารได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก ความไม่พอใจจากฝ่ายไทยที่มองว่าการขึ้นทะเบียนส่งผลต่อดินแดนโดยรอบ ทำให้สถานการณ์เริ่มดุเดือดมีการระดมกำลังทหารการยิงปะทะและการอพยพประชาชนผู้ได้รับผลกระทบ ภาพข่าวผู้คนหนีตายเสียงระเบิดการเจรจาที่ล้มเหลวกลายเป็นภาพที่โลกภายนอกจับตามองอย่างใกล้ชิด เสียงบรรยายเปลี่ยนเป็นโทนเข้มขึ้นเล็กน้อย อาเซียนในขณะนั้นถูกตั้งคำถามอย่างหนักว่า จะทำหน้าที่อย่างไรต่อความขัดแย้งที่เกิดขึ้นภายในภูมิภาคของตน หลายคนคงเคยได้ยินคำว่า หลักไม่แทรกแซงกิจการภายในรัฐสมาชิก ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของอาเซียนมาตั้งแต่อดีต หลักการนี้ทำให้อาเซียนเติบโตมาได้โดยไม่มีความขัดแย้งรุนแรงภายใน แต่ก็กลายเป็นข้อจำกัดเมื่อต้องรับมือกับปัญหาเช่นนี้ แต่เมื่อสถานการณ์เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ อินโดนีเซียในฐานะประธานอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตัดสินใจใช้แนวทางใหม่นั่นคือการเข้าแทรกแซงเชิงสร้างสรรค์หรือ Constructive Engagement อินโดนีเซียผลักดันให้มีการจัดส่ง คณะผู้สังเกตการณ์อาเซียน ไปยังพื้นที่ปะทะเพื่อให้เกิดการลดความรุนแรงและสร้างความเชื่อใจระหว่างสองฝ่าย แม้จะไม่ได้เกิดขึ้นอย่างเต็มรูปแบบเนื่องจากทั้งไทยและกัมพูชามีท่าทีต่างกันเกี่ยวกับขอบเขตและบทบาทของผู้สังเกตการณ์แต่ก็ถือเป็นก้าวสำคัญที่แสดงให้อาเซียนเห็นความท้าทายของตนเอง เสียงดนตรีเบาลงเน้นการเล่าเรื่องเชิงวิเคราะห์มากขึ้น หนึ่งในบทบาทสำคัญที่สุดของอาเซียน คือการสนับสนุนให้ทั้งสองประเทศนำเรื่องขึ้นสู่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ หรือ ไอ ซี เจ แม้การตัดสินของ ไอ ซี เจ จะไม่ได้ทำให้ทุกปัญหาเกิดความชัดเจนในทันที แต่ก็ช่วยลดการใช้กำลังและหันกลับไปสู่การเจรจาทางการทูตมากขึ้น ความจริงแล้วความสงบที่เกิดขึ้นในเวลาต่อมาไม่ได้มาจากการตัดสินเพียงอย่างเดียว แต่มาจากการที่ทั้งสองประเทศยอมรับกรอบการแก้ปัญหาและให้ความร่วมมือภายใต้เวทีระหว่างประเทศและเวทีอาเซียนร่วมกัน ภาพตัดสลับไปเป็นผู้คนริมชายแดน ตลาดการค้าขายและการสื่อสารข้ามพรมแดน ความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาไม่ได้มีแค่เรื่องการปะทะหรือความขัดแย้งเท่านั้น เพราะทั้งสองประเทศเป็นคู่ค้าขนาดใหญ่ประชาชนเดินทางไปมาหาสู่กันวัฒนธรรมมีความคล้ายคลึงและความผูกพันข้ามประวัติศาสตร์ยาวนานกว่า แปดร้อย ปีการรักษาความสงบจึงไม่ใช่แค่เรื่องของกองทัพหรือการทูต แต่เป็นเรื่องของความเป็นอยู่ในชีวิตประจำวันของผู้คนที่ต้องการเพียงความปลอดภัยและโอกาสในการพัฒนา เสียงบรรยายกลับมาหนักแน่นขึ้น ในยุคปัจจุบันอาเซียนพยายามปรับตัวจากองค์กรที่เน้นความร่วมมือทางเศรษฐกิจ ไปสู่การเป็นชุมชนประชาคม ซึ่งมีทั้งประชาคมเศรษฐกิจประชาคมการเมืองความมั่นคงและประชาคมสังคมวัฒนธรรมแนวโน้มนี้หมายความว่าอาเซียนต้องเผชิญกับความคาดหวังมากขึ้น โลกภายนอกมองว่าอาเซียนควรมีเครื่องมือในการจัดการความขัดแย้งภายในภูมิภาคแทนที่จะปล่อยให้สถานการณ์ยืดเยื้อ ความขัดแย้งไทยกัมพูชากลายเป็นบททดสอบที่สำคัญว่าอาเซียนจะสามารถรับมือกับความขัดแย้งระหว่างสมาชิกได้แค่ไหน และจะเดินหน้าพัฒนาไปสู่การเป็นองค์กรที่มีเอกภาพมากขึ้นหรือไม่ เหตุการณ์ที่บางครั้งดูเหมือนเป็นเพียงการปะทะเล็กๆตามชายแดนแต่มันสะท้อนถึงคำถามใหญ่เกี่ยวกับอนาคตของอาเซียนด้วยเช่นกัน เสียงบรรยายอ่อนลงและมีความหวังมากขึ้น แต่ในอีกมุมหนึ่งอาเซียนก็ทำหน้าที่สร้างพื้นที่ปลอดภัยทางการทูตหรือ Diplomatic Space ให้ทั้งสองชาติมีที่สำหรับพูดคุย เจรจาและฟื้นฟูบรรยากาศความสัมพันธ์ ขณะที่การเมืองภายในประเทศทั้งสองฝ่ายเองแตกต่างและผันผวนอยู่เสมอ เวทีอาเซียนจึงเป็นพื้นที่กลางที่ไม่กดดันใครมากเกินไป และไม่เปิดโอกาสให้ใครแทรกแซงเกินความจำเป็น หลายฝ่ายจึงมองว่าความสำเร็จของอาเซียนไม่ได้อยู่ที่การแก้ปัญหาทั้งหมดให้เสร็จสิ้น แต่อยู่ที่การควบคุมความขัดแย้ง ไม่ให้บานปลายและนำไปสู่สงครามระหว่างสองประเทศสำคัญในภูมิภาค เมื่อมีการพูดคุยการจับมือการแลกเปลี่ยนมุมมอง แม้จะเป็นก้าวเล็กๆ แต่ก็เป็นก้าวที่สำคัญอย่างยิ่งในเวทีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ภาพตัดไปยังอนาคตที่อาจเกิดขึ้น เมื่อทั้งสองประเทศหันกลับมามองผลประโยชน์ร่วมกัน ทั้งด้านเศรษฐกิจการค้าชายแดนและการพัฒนาพื้นที่เชื่อมต่อความร่วมมือเริ่มกลับมาอีกครั้ง เสียงปืนถูกแทนที่ด้วยเสียงเครื่องยนต์ของรถขนสินค้า เสียงการท่องเที่ยวและเสียงของผู้คนที่ต้องการอนาคตที่สงบสุขกว่าเดิม ความตึงเครียดอาจยังไม่หายไปทั้งหมด แต่เส้นทางสู่สันติภาพยังคงเดินหน้าต่อไป เสียงดนตรีท้ายวิดีโอเริ่มดังขึ้น ท้ายที่สุดแล้วบทบาทของอาเซียนต่อความขัดแย้งไทยกัมพูชา ไม่ใช่การเป็นผู้พิพากษา หรือผู้บังคับใช้กฎหมาย แต่เป็นเวทีที่ให้สมาชิกในบ้านหลังเดียวกันแห่งนี้พูดคุยกันอย่างมีเหตุผล และร่วมกันหาทางออกอย่างสันติด้วยความเข้าใจว่าชะตากรรมของประเทศหนึ่งไม่ได้แยกขาดจากประเทศใกล้เคียง และสันติภาพที่แท้จริงของภูมิภาคนี้ต้องมาจากความร่วมมือมากว่าการแข่งอำนาจหรือการเผชิญหน้า เสียงปิดท้ายสงบลง